ค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการอัปเกรดง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันของเรานะคะ จากนั้นเราก็มากดตรงที่ รูปคนนะคะ บัญชีของฉันนะคะ จากนั้นก็ กดมาตรงที่อัปเกรดนะคะ สีทองทอง คลิกเข้ามานะคะ ก็จะมาเจอสินค้า อัปเกรดนะคะ หลายอย่างเลย เราสามารถเลือกดูได้นะคะว่าเราจะอัปเกรดเซตไหนนะคะ ถ้าเราถูกใจแล้วนะคะ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะคะ ให้เราคลิกไปที่รูปภาพสินค้าได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะเจอรายละเอียดนะคะ สรรพคุณต่างๆ วิธีใช้ของสินค้าที่เราเลือกนะคะ พอถูกใจแล้วนะคะ ให้เราย้อนกลับ จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกสินค้าอัปเกรดของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองเลือกเป็น เซต พี หก นะคะ ก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกใหม่นะคะ อ่า สำเร็จนะคะ ก็คือ อัปเกรดนะคะ เป็นหนึ่งเซตนะคะ จำนวนราคาก็ หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะคะ จากนั้นมาตรวจเช็คว่า สินค้าจะส่งไปที่ไหนนะคะ กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นที่อยู่ที่เดียวกันกับที่เราแจ้งไว้ ในข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงสีฟ้าได้เลยนะคะ จากนั้นก็ กดยืนยันการสั่งซื้อค่ะ เลือกการชำระเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกเป็น คิว อาร์ นะคะ เรียบร้อยค่ะ อ่า ยืนยันการสั่งซื้อนะคะ จะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ สแกน คิว อาร์ Code นี่นะคะ ไปจ่ายเงินได้เลยค่ะ